ผมขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อครอบครัวผู้เสียชีวิตในเหตุการณ์กราดยิงในห้างใหญ่กลางกรุงด้วยนะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนก็เคยได้ยินบ่อยๆ ว่าประเทศเราจะเปลี่ยนได้หรือจะพัฒนาได้หากเราทำ3ข้อนี้ให้สำเร็จ ข้อ 1 การศึกษา ข้อ 2 การศึกษา ข้อ 3 ก็การศึกษาทำไมเหรอครับ ผมอยากจะให้ความเห็นในกรณีที่เด็กอายุ 14 เข้าไปกราดยิงในห้างดังแห่งหนึ่ง ก็ไม่อยากปฏิเสธว่าเกมอาจจะเป็นเพียงส่วนหนึ่งที่ทำให้พฤติกรรมก้าวร้าวเกิดขึ้นได้ แต่ไม่ใช่ทั้งหมดแน่ๆ พ่อแม่อาจจะเป็น keyword ของลูกทำไมเวลาเกิดเหตุลักษณะนี้เราจะต้องย้อนกลับไปดูถึงพ่อและแม่ หรือครอบครัวที่เด็กเหล่านั้นถูกเลี้ยงดูขึ้นมา จริงๆ แล้วเด็กทุกคนเกิดมาด้วยความบริสุทธิ์ จากนั้นเขาก็จะซึมซับสิ่งแวดล้อมจากคนใกล้ตัว ก็คือพ่อหรือแม่หรือคนอื่น ๆ ที่เลี้ยงดูเขา ดังนั้นการเลี้ยงดูอย่างสมเหตุสมผลจึงเป็น key สำคัญ เช่นความใกล้ชิดให้ความอบอุ่น อบรมขัดเกลาอย่างมีเมตตา อาจจะเป็นส่วนสำคัญที่จะทำให้เด็กคนนั้นเติบโตขึ้นมาอย่างมีความสุข ไม่ใช่เงิน ไม่ใช่เข้าโรงเรียนชื่อดัง ไม่ใช่ฐานะทางสังคม และแน่นอนเด็กจะดีหรือไม่ดีคงไม่ได้เกี่ยวกับโปรไฟล์ของพ่อแม่แน่ๆ ถูกไหมครับ ข้อ 2 เราเห็นคอมเมนต์มากมายทางออนไลน์ที่พยายามจะบอกว่าเด็กสร้างความผิดด้วยตนเองไม่เกี่ยวกับพ่อแม่ จริงๆ แล้วเมื่อเราเข้าไปดูลึกๆ เราจะพบว่าในก้นเบื้องลึกของหัวใจเด็กนั้นมักจะมีปมบางอย่างที่ถูกฝังเหมือนกับฝังชิปไว้ในจิตใจของเขา ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานเท่าไหร่เขาจะโตขึ้นแค่ไหน สิ่งสิ่งนั้นก็จะถูกฝังอยู่ในใจของเขา ซึ่งล้วนเกี่ยวเนื่องกับเรื่องครอบครัวทั้งสิ้น ถัดไปคือพ่อแม่ทุกคนก็มักจะบอกว่าเขาเหล่านั้นเลี้ยงลูกได้ดีที่สุดแล้ว นี่เป็นคำพูดที่ทำให้ดูสวยหรูเท่านั้น เพราะไม่ว่าท่านจะเป็นพ่อแม่ที่ดีหรือไม่ดีก็แล้วแต่ มันมักจะมีจิ๊กซอว์บางอย่างที่ขาดหายไป จากการเลี้ยงดูของท่าน มันต้องมีสักอย่างที่ไม่ได้เติมเต็มหัวใจของลูกท่าน มันไม่พอดีที่จะทำให้ลูกท่านรู้สึก fulfill จนทำให้ต้องไปก่อเหตุในลักษณะนี้ ดังนั้นเป็นเรื่องจำเป็นที่ท่านจะต้องใกล้ชิดและพูดคุย สังเกตลูกของท่านอย่างสม่ำเสมอ อีกประโยคนึงที่เราอาจได้ยินบ่อยๆ เลี้ยงมาเหมือนกันแต่โตมาไม่เหมือนกัน มันอาจเป็นเพียงคำพูดครับ เพราะการเลี้ยงดูไม่มีทางที่จะเหมือนกัน อาจจะมีประเด็น detail ในปลีกย่อยที่ท่านอาจจะมองข้ามไป หรือที่ท่านอาจจะไม่รู้สึกตัวว่ามันแตกต่าง เช่น แม่อาจจะรักลูกคนใดคนหนึ่งมากกว่าลูกอีกคนหนึ่ง คุณพ่ออาจจะตามใจลูกคนหนึ่งมากกว่าอีกคนหนึ่ง และเมื่อเราตั้งใจเข้าไปในหัวใจของเด็กคนนั้น เราจะเห็นที่มาของความแตกต่างกัน อายุ 14 ไม่ได้เด็กขนาดที่จะคิดอะไรไม่เป็น แต่ก็ไม่ได้โตพอที่จะเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในโลกนี้ จึงมีความจำเป็นที่พ่อแม่ยังจะต้องดูแลควบคุมอย่างใกล้ชิด ขัดเกลาปลูกฝังสร้างภูมิคุ้มกันให้กับเด็กคนนั้น ก่อนที่จะส่งมอบผลผลิตเข้าไปสู่โลกกว้างมาฟังต่อ EP 2 ในคลิปถัดไปนะครับ And that's 1 minute with Ram. See you next time.